สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ วันนี้แพนจะมาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่านะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ เขาเปลี่ยนไปแล้วหรือเขาเหมือนเดิม ไม่รู้ ต้องลองเปิดดู ตัวเขานะคะ ตอนนี้เนี่ยนะ เขามีความรู้สึกว่า เขา ผ่าน เรื่องผิดหวังเสียใจมา สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในช่วงที่ว่าฟื้นตัวต้องการเยียวยาจิตใจตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ให้มีแรงบันดาลใจ ให้มี passion เพื่อจะได้สู้แล้วก็เดินต่อนะคะ ตัวเขาก่อนหน้านั้นน่ะเขารู้สึกดีกับคุณ เขาคุยกับคุณแล้วเขามีความสุขมาก เขามีความรู้สึกว่า เวลาเขามีปัญหาหรือชีวิตเขา ต้องการกำลังใจอ่ะนั่นคือสิ่งที่เขานึกถึงคุณเสมอๆคุยกันก็มีการหยอกล้อกัน แล้วก็ ต่างคนก็ต่างเก็บความรู้สึกไว้ไม่ได้แสดงออกนะคะ ตัวเขาก็คงจะมุ่งมั่นในการทำงานต่อไป ส่วนตัวคุณก็คงจะ เช่นกันเก็บใจแล้วก็พยายามมองถึงว่าตัวเขาน่ะจริงๆแล้วเขาเป็นแบบนั้น แต่ก็ไม่เป็นไรก็คีปเอาไว้อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ดีกว่าไม่มีใคร แล้วคุณก็รู้สึกว่า อืมความสัมพันธ์เนี้ยก็คงได้ประมาณนี้แหละแค่รู้สึกดีแล้วก็เก็บไว้ในใจ เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้อ่ะเขาเปลี่ยนไปหรือเปล่าเขามีใครหรืออะไรยังไงเพราะแต่ก่อนเนี้ย คุณกับเขาอาจจะคุยกันเยอะแต่มาตอนนี้เนี่ย สิ่งที่ได้ มัน มันไม่เหมือนเดิมอ่ะจนคุณรู้สึกว่าสงสัยเขาคงจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วแหละเขาคงไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญเหมือนกับแต่ก่อนคุยก็ได้ไม่คุยก็ได้นะอยู่ได้ชัดเจนคุณก็ชัดเจนแล้วแหละว่าถ้าเขาเป็นแบบนี้ก็ฉันก็จะเป็นแบบนี้บ้าง แต่จริงๆไม่ใช่หรอก เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปเลยทุกอย่างอ่ะเขารู้สึกผูกพันกับคุณไพ่เดวิลก็เกิดขึ้นแต่เขาก็ยังคงที่จะ เจอในเรื่องที่มันไม่โอเคสำหรับในชีวิตเขาอยู่อ่ะเขาก็เลยคุยกับคุณได้ไม่มากเหมือนกับแต่ก่อนเพราะว่าเขายังต้อง ผ่านเรื่องราวที่เขาจะต้องแก้ไขเขาพยายามแล้วแหละ เขาอยากที่จะกลับมาคุยกับคุณมากๆความรู้สึกอะไรใดๆที่เขามีต่อคุณอ่ะก็ยังคงมีอยู่ แต่เหตุการณ์และสถานการณ์มันไม่ใช่แต่ต่อไปในอนาคตไม่ต้องกลัวเลยนะ เพราะว่าการรอคอยของคุณน่ะมันคุ้มค่ามาก เขาจะกลับมาคุยกับคุณมากขึ้น นะคะเพราะเขาเริ่มที่จะมีความเสถียรในด้านเกี่ยวกับสถานะเขาและมีความมั่นคงในเรื่องการงานหน้าที่เขาและจิตใจเขาไม่วอกแวกและ เขาไม่มีอะไรกังวลใจ เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณเขาจะกลับมาคุยกับคุณอีกนะคะดีกว่าเดิมด้วยนะคะ